ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่คุณยายสายจูบ จูบกันเลยทีเดียว เฮ้ยเสียงอะไรเปิดครับ โอ้ยตกใจ ผมละตกใจเลย คุณต้องใช้กุญแจสีเขียว อะฮิ โอ้ยคุณยายไอนะครับคุณยายไอ ระวังโดนจุ๊บนะพี่โอ้ยยายขอจุ๊บทีหนึ่งได้ไหมหลาน ยายชอบจูบอะหลานนี่ เฮ้ยผมไม่ให้จูบแล้วครับ ยายไม่ยอมแปรงฟัน ขอจุ๊บที โอ้โหคุณยายจะจุ๊บเลย ต้องไปหาของก่อนนะ มันน่าจะมีค้อน มีแฉลง ในลิ้นชักมีไหมครับ กุ๊กกู จุกกลู โอ้ย กลัวยายจูบอย่างเดียวเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยยายขอจูบพี่สิ เฮ้ย ขอบคุณน้องเอมด้วยนะครับ10 บาทนะโดเนทให้พี่นะ พี่ขอบคุณมาก เต็มหน้าเลยพี่ คุณยายบอกกุ๊กกูนะครับ จูบมั่วเลยยายห่างตั้งเยอะยายจูบได้ไง เฮ้ย เสียงดนตรีก็น่ากลัวเกินเต็มหน้าเลยน้องนานา วิววิววิว ขอยายจูบอีกสักรอบได้ไหม พ่อหนุ่มรูปหล่อโอ้โห ยายไอด้วย ยายเป็นโรคป่ะครับเนี่ย ขอยายจูบสักทีหนึ่งเถอะนะโอ้โห โอ้โหเฮ้ยยายมายายมา กุญแจครับ พี่ต้องการกุญแจ กุญแจสีเขียว เอ้ยยายจูบอีกแล้วสวัสดีครับไอซิงจูบมั่วเลยเนี่ย กุญแจสีเขียว พี่ได้กุญแจสีเขียวมา อันนี้ต้องใช้กุญแจสีเขียวเอ้ยเปิดแล้วครับเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว กุญแจสีเขียวเปิดแล้ว ยายครับผมขอร้องล่ะ ถ้าหากยายอยากจะจูบผมนะ ยายต้องไปแปรงฟันมาก่อน เฮ้ย อยากให้พี่เล่น Spider Monster ครับ เฮ้ย เฮ้าเจอแล้วครับของเดชแลง เหมือนยายหัวเราะฮิฮิตรงนี้ด้วยเฮ้ย เสียงยายอยู่แถวนี้เอง เฮ้ย โหยตกใจสาวเลยเหรอครับกุ๊กกู กุ๊กกู กุ๊กกู ตกลงยายชื่อกุ๊กกูใช่ไหม เอาไว้ไปตียายพี่มันตียายไม่ได้นะ มันเอาไว้งัดโลงศพอะครับอันเนี้ย เสียงเพลงลุ้นมากเลยพี่ ออกมาแล้ว เฮ้ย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  ยายเป็นวัณโรคไหมครับเนี่ย อุ้ยกูกูครับกูกูอยู่นู่นไปเลยไปเลยไปเลย ขนมรูปหล่ออยู่ไหนแล้วนะโอ้โห พี่ลีโอกินขนมไหมครับ เร็วเลยเร็วเลยเร็วเลยไม่มีอะไรไม่มีอะไรไปลงศพต่อไป อันไหนเอาไว้ทุบหัวยาย เฮ้ย โอ้ยกลัวยายมาด้วย ลุ้นหัวใจจะวายในนี้ก็ไม่มีอะไร เฮ้ยอะไรหล่นครับ ยายกุ๊กกูไปไหนละ โอ้ย เฮ้ยยายกุ๊กกู โอ้ยสาวอะไรครับเนี่ย กุ๊กกู เจอแล้วยายเจอแล้วจ้า โอ้ยอุ้ยยายไอยายไอก็ตกใจเมื่อกี้มีของไหม โอ้ยยายกุ๊กกูยายกุ๊กกู เฮ้ยเก้าอี้ ถ้าพี่กินจะตอบหนูค่ะ ไม่มี ไม่มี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 อะไรเลย ดิ้งดิ้ง ไปไหนนะครับยายกุ๊กกู เสียงพี่เสียง พี่ใช้ไมค์โทรศัพท์นะมันจะเป็นอย่างนี้อะไรนะ พี่ไม่แอบหรอครับ ถ้าพี่กินหนูจะตอบพี่ให้พี่กินอะไรเหรอ นี่ไงค้อน ที่ส่วนต่อไป โอเค เอาค้อนไปทุบไห มาแล้วครับโอ้ยไปเลยยายกุ๊กกูขนมอ๋อพี่กินนะพี่กินพี่กิน ซื้อมาให้พี่เยอะๆอุ้ยยายไอยายไอยายไอ ทุบไหครับทุบไห เออไม่มีของเลย พี่มันซ่อนใต้เตียงได้ เอาไว้ตีหัวยายพี่ค้อน มันตีหัวยายได้เลยครับ เดี๋ยวได้จะจูบเรา หนมหน้าพี่กินนะพี่กินหมดเลย ขนมอะไรพี่ก็กินทั้งนั้นเลย จริงๆเหรอ ให้ยายกินด้วยได้ไหม โอ้ไม่มีเลยครับ ไม่มีของเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยายกุ๊กกู เขาชื่อยายสายจูบพี่ <laughs> เฮ้ยฮัลโหล วิววิววิว ออกไปก่อนออกไปก่อน เฮ้ยนี่ไงกุญแจทองคำ กุ๊กกู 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 โอ้ยจุ๊บ กุญแจทอง ต้องข้างนอกนี้แน่เลย เฮ้ย คุณยายจุกกู คุณยายจุกกู ใช้กุญแจทองครับเฮ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยใส่แล้ว คราวนี้เหลือแค่กุญแจเงินนะทุกคน พี่ลองเล่น สควิชแมนอะไรใช่ไหมได้เลยได้เลย เราเดทได้กี่รอบครับเนี่ยคุณยายจุกูเลยครับ ผมไปก่อนนะพี่ฝันดีนะ น้องกรอฟ ตรงนี้ตรงสมุดตรงนี้มันมี คัมภีร์อยู่นะ นี่ไง เอาไปเลย ชิ้นส่วนที่เราต้องหาไปประกอบนะ มันจะมีทั้งหมด3ชิ้น มันคือผีเอเลี่ยนพี่ มันน่ากลัวมากครับเกมนี้ นี่ไงกุ๊กกูมาแล้วครับกุ๊กกูมาแล้วครับ I see you ผมเคยเล่นเกมนี้มาก่อน พี่วิ่งไว้อย่างเดียวเลย ผมไปก่อนนะครับฝันดีนะ Come on ผมไม่ come on กับยายหรอกครับผมวิ่งอย่างเดียว ใส่เข้าไปเลยครับ ชิ้นแรกโอ้โห ชิ้นแรกกว่าจะมา พี่มาแล้ว เอาคุณยายกุ๊กกู โอ้โหคุณยายไอด้วย วิ่งไว้ครับผมเคยวิ่งมาก่อนพี่ นั่นไง กุ๊กกู กุ๊กกูครับ คัมภีร์ ชิ้นส่วนที่สอง ได้ละได้ละไปเลย เฮ้ย คุณยายคิดว่าพี่เป็นลูกเลยมาจูบพี่ วิแต่เขาจูบแบบรุนแรงมากเลยนะ ยายยังไม่ทันเห็นพี่ หลบหลังฉันไว้ ชิ้นส่วนที่สองครับได้มาแล้ว คุณยายกุ๊กกูไปไหนแล้วครับเนี่ย ยายกุ๊กกู ยายกุ๊กกูหาย เกมนี้มันออกยังไงพี่โอ้โห กุ๊กกู โอ้โหไอใส่หูเลย เฮ้ยยายอย่าเพิ่งมานะ มันมีอยู่ตรงนี้อยู่อันหนึ่ง ยายอย่าเพิ่งมานะยาย เดี้ยงแน่พี่ สวัสดีค่ะมาใหม่เอ้ย ตกใจแผ่น อุ้ยแผ่นศิลาจารึกตกใจ สวัสดีนะครับน้องมิ้นยังไง โอ้โห พี่ตกใจแผ่นนี่แหละมันขยับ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  ใส่เข้าไปนะครับแผ่นที่3วิ่งไหว ตกใจแผ่น ตอนนี้เราต้องไปหากุญแจ อีกหนึ่งกุญแจ สาวก็หลอนใส่หูฟังก็ใส่ พี่ก็ใส่หูฟังเหมือนกันนะหลอนมาก กุญแจ silver พี่เล่นเกมคุณยายสายจูบนะครับ เฮ้ย คุณยายสายจูบที่ว่าชอบจูบเราอะน้องๆ คุณยายสายจูบจะดักรอผมอยู่แต่ตรงนี้ใช่ไหมครับเนี่ย ตรงนี้มีอะไรไหม ต้องใช้ silver เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สวัสดีครับพี่บีโอสวัสดีครับ คุณยายตาบอดแล้วพี่ วิยายกูกู ยายเขาเป็นอะไรอะพี่ กดใจเหนื่อยมากเลยพี่ กุ๊กกูกุ๊กกู เฮ้ย น่ากลัว วันเกิดพี่วันไหน วันเกิดพี่วันที่31สิงหานะครับ ยายเขา slow motion ชิ้นส่วนอีกหนึ่งชิ้น หนูกดใจพี่รัวๆเลยนะ ขอบคุณมากเลยนะครับ โอ้โห ซาวดนตรี ไม่มีเลยครับ อ๋อนี่ไง มีไหทองคำอยู่ครับ กุญแจนี่ไงกุญแจ อย่านะยายกุ๊กกู <laughs> ยายกุ๊กกู เฮ้ยยายกุ๊กกูอยู่ไหน ยายอยู่ไหมครับยายอยู่นะน้องไอซ์ ยายกุ๊กกูไปไหนแล้วครับ เอากุญแจ silver ไปใส่ก่อน เออยายกุ๊กกู ฮัลโหล โอ้ยยายอยู่ไหน อุ้ยยายกุ๊กกู ยายกุ๊กกูยายอย่าพึ่งนะยาย ยายขอจูบทีนึงเถอะ ยายกุ๊กกู ยายกุ๊กกู แอะแอะแอะ โอ้โหยายจะเล่นเราอย่างเดียวเลยเฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย โอ้ยตกใจเลยซาวดนตรีโคตรน่ากลัวเลย พี่พายายไปดูหมอลำหน่อย โอ้ย มันโหดร้ายอะไรกันขนาดนี้เนี่ย แล้วพี่มาตรงไหนครับเนี่ยพี่งงแล้วเนี่ย ตกใจเลยครับยายเน่า <laughs> ใครตกใจบ้างครับ ตกใจซาวดนตรี โอ้โห แล้วเดินอยู่ตรงไหน <laughs> เดินจำทางเดินไม่ได้อุ้ยยายกุ๊กกู กุ๊กกูตกใจพี่ไม่กลัวอะไรคะ พี่สะดุ้งจนจะตกเก้าอี้เลยเฮ้ย มานี่ มาเลยครับยาย มาเลยยายหลอนเกิน โอ้ยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย ICU นี่พูดเหมือนคุณยายแกนนี่เลยนะครับเนี่ย คุณยายกุ๊กกูพูดเหมือนคุณยายแกนนี่เลย เอาต้องไปเอาแฉลง เดินลืมแฉลงไว้ข้างล่างอีก ต้องลงไปเอากัน ทำไมถึงต้องจูบพี่ลีโอด้วยครับ มันเป็น signature ของคุณยายนะ โอ้โหดนตรี เกมอะไรครับพี่ เกมคุณยายกุ๊กกูนะครับนี่คุณยายคนนี้เลย โอ้โหมาแล้วครับมาแล้วคุณยายกุ๊กกู พี่น้องจีโน่จ้าเอ ตกใจเหมือนกัน โอ้โห คุณยายกุ๊กกู ไปแล้วนะพี่ฝันดีนะ เดี๋ยวพี่จบคุณยายกุ๊กกูพี่ก็จะลงไลฟ์เลยนะ พี่รู้สึกว่าคอพี่แห้งมากเลย ยายกุ๊กกูอยู่นู่น Where are you เล่นกับเพื่อนได้ไหม พี่ว่าน่าจะเล่นไม่ได้นะ พ่อแม่หนูนอนแล้วหนูก็ดูพี่ได้ต่อเลย หนีผมอีก เอาเลยน่าจะอยู่ตรงนี้แหละ ต่อหนังสือออก นี่ไง เอ้ยครบแล้วครบแล้วทุกคน ไปกันเลย มาแล้วพี่ขนมปังไม่สุกสวัสดีนะ ยายหนูเองค่ะ คราวนี้ออกจากบ้านไปอุ้ยมาตามกลับไปทีครับน้อง เรียบร้อยครับ แต่ยังไม่จบนะ เราแค่ได้กุญแจสีแดงมา โดนยาย โดนยายฆ่าแน่นอนโอ้ย ตกใจ ซาวดนตรีอะไรครับเนี่ย มาเลยครับมาเลยมาทางนี้ จะเอากุญแจสีแดงไปไขประตูหน้า แล้วเราก็จะออกไปได้ จะหนียายไปไหน ยายเหงาโอ้ย ลูกหลานไม่มาหายายเหรอครับ ยายต้องมาเหงาอะไรกับผมเนี่ย ทำไมพี่ชื่อเหมือนผมเลยครับผมก็ชื่อลีโอ <laughs> ยายคิดถึงพี่ลีโอ ผ่านแล้วครับน้องๆ ไปแล้วนะยายกุ๊กกู รอยายด้วย โอ้โหผ่านแล้วครับไม่มียายออกมาต้อนรับเราหรอเนี่ย